มอง ลองมองดูรอบกายเรา ผู้คนที่เจอเรื่องเศร้ามีมากมาย เจ็บ แต่ยังต้องสู้กันต่อไป เคยมีอีกวันก็หายใช่เรื่องแปลก บางคน ถลำล้มลงชีวิตเลยหมดความหมาย ลองกับใจเวลาจะพาให้ดี วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา หาหนทางเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตของเราเปลี่ยนไป ความดีจะถูกจำไว้ ด้วยเวลา
ผลสอบ final ออกแล้ว แต่ผมก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางที ก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า คณะวิศวะที่เรียนอยู่เนี่ย ผมชอบมันจริงๆหรือเปล่า หรือบางที ผมอาจจะเหมาะกับการเป็นนักวิทยาศาสตร์มากกว่า ถ้าสู้ไปเรียนวิทยาศาสตร์ ก็เท่ากับทิ้งเวลาที่เรียนมาตั้ง3 ปีเชียว แล้วจะเอายังไงดีเนี่ย กลับตัว ก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไป ก็ไม่มีกำลังใจจะเดินต่อ ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด ทำยังไงให้ใจสงบได้สักทีนะ
รู้ดิพี่เนี่ย พ่อมีเมียน้อยแม่ก็ไม่มีผัวใหม่ เออ
เพื่อนกัน
เอ้ยสลามอะลัยกุม ไปไหนแล้วเนี่ย
อีมี่
วะอะลัยกุมุสสลามครับ ก็ กำลังหาที่สงบจิตสงบใจอะครับ ก็เลยกำลังเดินไปมัสยิดครับ
เดี๋ยวกำลังหาที่สงบจิตสงบใจเนี่ยน้องมาถูกที่แล้วพวกเราเนี่ยกำลังสงบกันได้ที่เลยใช่ป่ะ <laughs> นี่มานี่มานั่งงี้ก่อนมานั่งคุยกันก่อน
มาเชิญเชิญเชิญเร็วเร็วเร็วแม่ไม่ต้องเกรงใจคนบ้านเดียวกัน
มา เลย มา เฮ้ยอิดริส ไปชงกาแฟให้นาอีมแก้วนึงไป
ได้ครับได้
นาอีมนั่งก่อน
เชิญเชิญตามสบายเลย เอาหวานไหม
ก็กำลังดีครับ
ไป ดูหน้าตานี่หมองเศร้านะ สงสัยอกหักมาใช่ไหมเนี่ยฮะ แน่ๆเลยดูทรงอย่างเงี้ยชัวร์ นี่ แต่มันก็ธรรมดาของวัยนี้อะนะ แต่ไม่ต้องไปคิดมากมันหรอกนะ สาวๆเนี่ยยังมีอีกเพียบ นะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เชื่อบังสิ บังเนี่ยผ่านมาหมดแล้ว
เออคือบางครับ คือไม่ใช่เรื่องสาวไม่ใช่เรื่องผู้หญิงนะครับ แต่เป็นเรื่องเรียนนะครับ คือช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เรื่องเรียนเหรอ แหมบังก็ดูจากหน้าตาคิดว่าทำงานแล้วอะนะ
อาจ้ากาแฟร้อนๆมาแล้วจ้ะ
วาง
แหม
แล้วก็รอครับ
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้นี่แกบอกว่าแกอยากจะสงบสติอารมณ์ใช่ไหม นี่ บังแนะนำให้อย่างนี้ดีกว่า แกลองมองดูชีวิตคนรอบๆตัวดูสิ แต่แกจะเห็นเลยนะ ว่าแต่ละคนเนี่ยต่างต้องเจอบททดสอบที่แตกต่างกัน
ใช่ใช่เลยบัง ดูอย่างเฮียเม้งข้างบ้านนี่เนี่ย เพิ่งจะถอยเบนซ์ป้ายแดงมาใหม่อีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ไปร่ำไปรวยมาจากไหน
ที่เขาลือกันว่าแกเป็นสายส่งยาบ้าเนี่ย มันก็มีมูลนะดิ
พูดก็พูดเถอะของแบบนี้นะถ้าไม่มีไฟก็ไม่มีควันหรอกพี่ เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วอะนะ ตำรวจเพิ่งจะมาค้นบ้านอยู่หยกๆนี่เอง
ขอให้เจอของกลางสักทีเฮ้ย ชอบกลางอวดรวยดีนะมันไส้สุดๆน่ะ
คือบางครับคือผมว่า เรามาคุยเรื่องของเรากันดีกว่านะครับคือผมว่าไปคุยเรื่องของคนอื่นเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมว่า
ก็ได้ นี่ แกเนี่ยมีน้องสาวไหม
มีพี่สาวคนหนึ่งครับแต่ไม่มีน้องสาว ทำไมอะครับมีอะไรหรอ
รู้แล้วก็เหยียบไว้เลยนะ แกเห็นบ้านสีเหลืองท้ายหมู่บ้านนู่นไหมที่แกเดินผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย
เห็นครับเห็น
ไม่รู้ว่าไปทำอะไรชั่วๆไว้นะ
ทำไมอ่ะ
บททดสอบเลยมาตกกับลูกสาวอะสิ
แต่บ้านนั้นมีลูกสาวทั้ง3 คนเลยนะพี่
ก็ใช่นั่นแหละแต่ลูกสาวคนโตที่ตาโตๆผิวขาวๆนั่นน่ะ
สวยๆนะ ทำไมอ่ะ
เห็นสวยอย่างนั้นเนี่ย
สวยจะตาย
เป็นทอมครับ
เป็นทอม
เป็นทอม
เสียดายของ
นั่นน่ะดิ
ใกล้กิยามัดไปทุกทีแล้วเนี่ย ไอ้พวกผิดเพศถึงได้มีกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย
ยังไม่จบแค่นี้ครับ ลูกคนกลางที่ดูเหมือนทอมอีกคนนึงเนี่ย ทองแล้วครับ ทอง
ทอง ไปแต่งกันตอนไหนเนี่ย
ทอง เขาว่าประมาณสัก3 เดือนที่แล้วอ่ะ
3 โอ้โห
แกไม่เคยได้ยินเหรอโลกฮิตสมัยเนี้ย
โรคอะไรอ่ะ
คลอดก่อนกำหนด
<laughs> คลอดก่อนกำหนด
บ้านเนี้ยคลอดก่อนกำหนดเว้ย
แล้วไอ้คนสุดท้องอะที่ว่าเป็นเน็ตไอดอลน่ะ
รายนั้นน่ะนะเขาลือกันให้แซ่ดทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไปกินน้ำยาล้างห้องน้ำฆ่าตัวตายเพราะอกหักอะ
โอ้ยชีวิตน่าสงสาร
แต่ยังดีหน่อย ล้างท้องทัน
อ๋อ
ไม่ตาย
ยัง
ไม่งั้นแล้วก็
คือบางครับผมว่าเราหยุดคุยเรื่องนี้กันสักทีครับ
ทำไมกำลังสนุกอยู่เลยเนี่ย
ทำไม ไม่เป็นไรหรอก
นินทามันเป็นบาปใหญ่นะครับบัง แล้วผมขอบอกเลยว่าผมไม่ขอร่วมวงสนทนาแบบนี้อีกเด็ดขาดนะครับผมขอตัวครับ
เฮ้ย
ไปไหน
ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย
คุยกันก่อน นี่ยังไม่ได้นินทา ยังไม่ได้วิจารณ์นักการเมืองเลยอะมานี่ก่อน
เฮ้ย
โอ้ยนี่อะไรเนี่ยไม่รู้จักการสนทนาปัญหาสังคมบ้างเลย
โอ้โห เรียนสังคมมาวะเนี่ย
ไม่ใส่ใจสังคมมากเลยนะ โอ้
ไม่ใช่อ่ะ
อะไร
โอ้โห
ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ บางอิหม่านอ่อนว่ะละหมาดไม่ค่อยขุชัวเลย
อ้าว นาอีมอัสสลามุอะลัยกุม ยังไม่เข้าเวลาอัสลีเลยเนี่ยมานั่งด้วยกันก่อนก็ได้นะ
มุสลาม ถ้าจับกลุ่มคุยกันในเรื่องของคนอื่นอะ เราขอบายนะ
วงเนี่ยไม่มีเรื่องชาวบ้านหรอก มีแต่เรื่องของตัวเองล้วนๆ
เรื่องของตัวเองยังเอาไม่ค่อยรอดเลย จะไปใส่ใจกับเรื่องชาวบ้านเขาทำไม
แล้วนี่คุยเรื่องอะไรกันอยู่อะ
ก็เมื่อวันก่อนเนี่ยบางฮุไซนีเนี่ย เขามาเล่าให้ฟังว่าช่วงเนี้ย อิหม่านอ่อน แล้วก็ละหมาดไม่ค่อยคุชัวเลย เราก็เพิ่งเป็นเหมือนกันนะแล้วลองไปอ่านดูในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่ามีวิธีแก้ไขด้วย
ก็ดีเหมือนกันนะ ช่วงนี้เราเองก็ มีเรื่องเครียดๆอยู่เต็มไปหมดเลยอะ
หัวใจคนเราจะสงบสุขได้อย่างแท้จริงอ่ะ ก็ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์
รำลึกถึงอัลลอฮ์ พวกแบบ ที่มานั่งซิกเกตแล้วก็กล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮุอักบัร อะไรพวกนี้นะ
นั่นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง แต่ก็ต้องกล่าวอย่างเข้าใจความหมายจริงๆนะ
จริงๆแล้วเนี่ย การนั่งล้อมวงกันแล้วคุยเรื่องศาสนาเนี่ย แล้วเราพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์เนี่ย ก็เป็นการรำลึกถึงพระองค์อย่างหนึ่งนะ
ที่สำคัญ วงล้อมที่มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ มาลาอิกะฮ์จะโอบล้อมด้วยปีกสูงไปถึงชั้นฟ้า
แล้ววงล้อมแห่งนั้น ก็จะมีแต่ความสงบ คนที่เดินผ่านมาร่วมด้วย แบบไม่มีเจตนามาตั้งแต่แรกเนี่ย ก็ได้รับการอภัยโทษไปด้วย
อืม ถ้างั้น เราขอร่วมวงด้วยแล้วกันนะ
ได้เลย ว่าแต่ว่าเครียดเรื่องอะไรมาล่ะ บอกพวกเราได้นะ จะได้ช่วยกันแชร์
ก็ช่วงนี้เรื่องเรียน ผลการเรียนไม่ค่อยดีแล้วก็ เราก็คิดว่า จะซิ่วดีไหมหรือว่ายังไงดีเพราะว่าตอนนี้เราก็เรียนสูงแล้วด้วย
วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา